สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่สนามบินภูเก็ตนะครับ ซึ่งสนามบินจังหวัดภูเก็ตนี้ทำให้โอ๊ตต้องตกตะลึงพึงเพลิดไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าสนามบินที่จังหวัดเชียงใหม่อายไปเลยนะครับ เพราะว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับสนามบินที่สุวรรณภูมิและมีความกว้างนะครับ แล้วก็ใหญ่ไพศาลด้วย <laughs> มีบันไดเลื่อนนะครับ บนตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่บนฟลอร์สี่คือว่าชั้นที่สี่นะครับ แต่สนามบินที่เชียงใหม่มันจะมีแบบที่เป็นอินเตอร์ก็จะมีแค่ชั้นเดียวนะคะแล้วก็จะมีสองชั้นในฝั่งของอ่าสายการบินภายในประเทศนะครับ ซึ่งโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มีเบอร์เกอร์คิงมีในส่วนของร้านค้าหลากหลายนะครับ แล้วก็ลิฟต์ก็เหมือนที่สุวรรณภูมิเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Power King King Power แล้วก็โซนของทั้งเครื่องประดับนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาหาร Food Center ก็มีนะคะ เป็นเป็นแบบร้านอาหารมี แล้วก็จะมีน้ำหอมนะครับ มีน้ำหอม มีร้านค้าเยอะมากเลยนะครับ โอ๊ตกะว่าจะลองเดินไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่ก็คือยังเป็นประเทศไทยอยู่ <laughs> ยังโอ๊ตก็อ๋อเหมือนกับว่ามาที่ดูไบเลยนะครับ ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับ ด้านบนนี้เป็นชั้นสี่นะครับ ซึ่งน้องสาวโอ๊ตกับแฟนน้องสาวก็อยู่ด้านล่างนะครับ อ่าอ๋อมีบูธด้วย เดี๋ยวโอ๊ตจะซื้อลูกกลิ้งนะครับ จะได้ประหยัดนะครับ เพราะว่าที่นู่นน่าจะแพงนะครับ จะมีหรือเปล่าเนาะอ๋อ อันนี้จะเป็นส่วนของบูธยานะครับ ไม่มีเครื่องสำอาง อ๋อ มีแต่ยา เครื่องสำอาง อ๋อ อยู่ตรงนี้ไงโอ๊ตคิดว่าไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะโหลดกระเป๋าไม่ได้นะคะ เพราะกระเป๋าโอ๊ตโหลดไปแล้วนะคะ เพราะว่าในส่วนของอ่าในส่วนของที่มีปริมาปริมาตรของน้ำนะครับ ไม่สามารถจะขึ้นเครื่องได้ เพราะว่าโอ๊ตต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบอยู่ดีนะครับ อ่า น่าจะไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ Subway มี Subway ด้วย Subway ก็คือ อ่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ ถือว่า โอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับ มีหลายร้านนะครับ น้ำหอมเมื่อกี้โอ๊ตตรวจเช็คนะครับ เช็คดูในเรื่องของราคาแล้วก็น้ำหอมโดยเฉพาะน้ำหอมนะครับ ก็มีหลายกลิ่นให้เลือกเลยทีเดียวนะครับ แต่ราคาก็แพงเอาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ อืมโอ๊ตจะลงบันไดเลื่อน อืม ตรงนี้ก็ยังมีในส่วนของกระเป๋า และอันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ มีอาหารไทย แต่โอ๊ตทานข้าวแล้วนะครับ ที่ตรงชั้นล่างเมื่อกี้นะครับ แต่โอ๊ตจะเดินดูทุกๆร้านเลยนะครับ น้องสาวโอ๊ตนั่งอยู่ตรงบริเวณนี้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อ่า ในส่วนของด้านในนี้นะครับ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ฟรี เป็นส่วนบริการของสนามบินด้วยนะครับ นี่ก็คือ KINGPOWER นะครับ ในส่วนของ cosmetic แล้วก็ perfume นะครับ น้ำหอมและก็เครื่องสำอาง ตรงนี้ก็เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ด่านตรวจ อ๋อโอเคครับก็มีหลายแบรนด์เลยทีเดียว Armani Yves Saint Laurent Yves Saint Laurent แล้วก็ แม็ก นะครับ มีหลายยี่ห้อเลยนะครับ โอ้โหตะบะแตกเลยนะครับสำหรับ แต่ว่าโอ๊ตไม่หรอกครับ เพราะว่าไม่มีงบ <laughs> ก็น้ำหอมก็ใช้น้ำหอมทั่วอาซาร่านะครับ ก็เป็นน้ำหอมราคาประหยัดนะครับ อืม เป็นช็อปที่ใหญ่นะครับ ก็เทียบเท่ากับสนามบินระดับประเทศเลยนะครับ ที่นี่นะครับ โอ๊ตก็เคยมาครั้งแรกนะครับ KINGPOWER ใหญ่มาก อ้าว ด้านบนมีอ่าในส่วนของโฆษณา เมื่อกี้ข้ามไปในฝั่งนี้ไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ อ๋อ อันนี้ทำออกเป็นแนวเหมือนเรือนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปฝั่งนู้น เสียดายจังเลย ขึ้นไปใหม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> อยากไปเห็นจังเลย อันนี้ก็เป็นสำนักภาษี มูลค่าเพิ่มเป็น แวต นะครับ อืม ก็มีหลายช็อปนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ได้ไป แต่อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีของฝากของที่ระลึก นาฬิกา นะครับ อิ่มคาเฟ่ อุ้ยมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย ก็ น่าทานเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีส่วนของขนมด้วยนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตก็ จะลองหาขนมอะไรไปทานบน ข้างบนด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ว่าบินระยะไกลน่าจะมีขนมแจกบนเครื่องนะครับ โอ้โห หรูหรามากเลยนะครับ เป็น นาฬิกา ราคาคงหลักแสนนะครับ แบบนี้ เครื่องสำอางก็น่าใช้นะครับ อืม อุ้ยตู้นี้น่ารักจัง โอ้โห ทันสมัยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ให้ความหอม อืม น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็นสี่เหลี่ยม อืม ปรับอากาศในห้องให้หอมนะครับ ร้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ร้านนี้จะเป็นขวด น้องสาวโอ๊ตอยู่ตรงนั้นรอนะครับ แต่โอ๊ตจะไปให้รอบเลยนะครับ ทุกๆร้าน ของที่ระลึก โอท็อปนะครับ โอท็อป ก็เป็นสินค้า โอ้โห มีผ้าไหมด้วย ซิลฟ์ อันนี้ก็เป็นส่วนของ King Power เช่นกันนะคะ แต่เป็นส่วนของ มีแอลกอฮอล์นะครับ มีวิสกี้ บรั่นดี ไวน์ เฮ้ย Jack Daniel's ร้านค้าน่ารักมากเลยนะครับ เป็นโทนสีดำ น่านั่งเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นค็อกเทล ก็เป็นเลาส์ที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ก็เป็นบูธ มีหลายๆร้านนะคะ เป็นบูธในส่วนที่น่าจะออกแบบโดยรวมเลย ออกแบบให้คล้ายๆกันทั้งหมดนะคะ อุ๊ย เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติดูดฝุ่นเองนะครับ น่ารักเลยทีเดียว นี่ก็เป็นช้างไทยนะครับ อืม กระเป๋าสวยจัง เป็นออกแนวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติ ไทยๆนะครับ เห็นแล้วนึกถึงตลาดจริงใจเลยทีเดียว เป็นกระเป๋าผ้าดิบนะครับ ร้านนี้ก็โอ้โหเป็นคาเฟ่นะครับ อืม น่านั่งจังเลย แต่งร้านได้สวยนะครับ อืม กลิ่นหอมเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆเลยนะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นส่วนของด้านนอกเป็นเลาส์นะครับ ซี เอ พี Lounge อืม แล้วก็มีเบอร์เกอร์คิงด้วย แล้วก็ มี โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอ๊ตก็วนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นสนามบินที่ใหญ่มากเลยนะครับ คือลงเครื่องมาเที่ยวแต่ภูเก็ตก็ยังได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปจังหวัดอื่น <laughs> อ่า โอ๊ตหมายถึงว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ต่างชาติก็มาที่ภูเก็ตก็มีครบทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลแล้วก็ beach นะครับ หรือว่า อ่าชายหาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่เกาะด้วยนะครับ ที่สวยงาม และมีกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำนะครับ ขี่เรือพายเรือนะครับ ดูปะการังนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ KINGPOWER เช่นกันนะครับ แต่เป็นในส่วนของขนมนะครับ เป็นขนมที่สามารถเป็นของฝากได้ด้วยนะครับ อุ้ยมีทุเรียน เอ้ยมะม่วง มะม่วงกรอบ มะม่วง อู้เก้าร้อยหกสิบห้าบาท โอ้แพงนะครับ ก็ทุเรียนก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ ทุเรียนอบแห้ง มีทุเรียน ส่วนมากช่วงนี้มะม่วง fever นะครับ ก็เป็นเหมือนมะม่วงแปรรูปนะครับ อืม โอ้มีหลายร้านในส่วนของ KINGPOWER มีเยอะนะครับ อันนี้ก็ Memories Memory ก็น่าจะเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ เป็นประเภท souvenir อืม มีหมวกด้วย มีเสื้อ กระเป๋า อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในของ World Star นะครับ นี่ออกแบบคล้ายๆกับเรือ World Star ก็จะเป็นมีของแบรนด์เนมทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lacoste Swarovski Coach หลายอย่างนะครับ แต่ว่า โอ้โห เอื้อมไม่ถึงหรอกครับ แว่นตาแบรนด์เนมนะครับ ก็คงไม่เข้าไปดีกว่านะครับ เข้าไปก็ซื้อไม่ได้นะครับ อยู่ดี อืม กระเป๋าใบนี้สวยนะครับ กลางนี้อยากจะไปในส่วนของฝั่งด้านบนที่โอ๊ตขาดไปไม่ได้ไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ น่าจะขึ้นทางไหนนะ
โปรดทราบ เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้โดยสารทุกท่าน ขอความร่วมมือรักษาระยะห่างทางสังคมและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ
Attention please. For your health and safety, we request
เจอแล้วนะครับ บันไดเลื่อนนะครับ จริงๆก็สามารถขึ้นในส่วนของลิฟต์ได้นะครับ
at all times.
อ่าโออยากไปฝั่งนู้นนะครับ ว่ามันจะมีอะไรนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นนะครับ เห็นบันไดเลื่อนแบบนี้ก็นึกถึงรถไฟใต้ดินนะครับ ที่กรุงเทพอ่าในระหว่างที่รอเครื่องประมาณเที่ยงคืนนะครับ ที่โอจะออกรถเดินทางนะครับ ที่ออกเดินทางก็เที่ยงคืน เพราะฉะนั้นนะครับ อ๋อโอ๊ตมาแล้วนี่นะ อ่า คือมันเป็นด้านหลังนะครับ ก็เลยดูไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆเคยมาแล้วนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เดินมาแล้วนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ ก็กลับไปสู่จุดเดิมอ่ะ เราลองขึ้นลิฟต์บ้างลงลิฟต์บ้างนะครับ ลองใช้บริการแบบลิฟต์ดูนะครับ ชั้นสี่กด นะครับ ลงชั้นสาม ซี ทู นะคะ ว้าว ชั้นสาม อ่า มีปุ่มแค่ชั้นสามนะครับ สามกับสี่ Third floor ครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอคิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เจอพอดีเลยนะครับปลั๊ก ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เป็นของ เอ โอ ที สามารถ มีเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็ปลั๊กเสียบสามารถเสียบปลั๊กได้นะครับ
Have your attention, please attention. Jin Air Flight L J one six kindly paging passenger name
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิป
Jung
อ่าที่ อาจจะไม่ได้มีใครมีโอกาสได้เข้ามานะครับ คนที่เอฟอ่าไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็ไม่สามารถเข้ามาในจุดนี้ได้นะครับ อ่าต้องเพราะว่าต้องผ่านตมนะครับ อืม ต้องผ่านตม.